สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม เช้านี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ผมได้ เติมวัตถุอินทรีย์ เกี่ยวกับเป็นดินนะครับที่ว่าเป็นดินหมักใบไม้กับดินหมักมูลไส้เดือน ที่ผม ที่เพื่อนนำมาให้นะที่ขอซื้อเขานะครับ ได้มาผสมกันนะครับก็เป็นการเติมไปเมื่อ13 วันที่แล้ว หรือประมาณ2 สัปดาห์นะครับ2 อาทิตย์ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณถังนี้นะครับเพื่อนๆคลิปก่อนที่ผมทำไปก็คือเป็นการผสมนะครับ ดินหมักใบไม้กับดินหมักมูลไส้เดือนประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถังนี้ได้2 ต้นนะครับ ก็ เป็นการ หว่านนะครับหว่านบริเวณใต้ทรงพุ่มนะครับ หว่านบางๆนะครับหว่านบางๆเป็นการเติม แบบที่ว่า ทำให้มันดินมันร่วนซุยเติมธาตุอาหารนะครับ เกี่ยวกับดินหมัก นี่นะครับโคกเขายังเป็นนูนๆอยู่นะครับนี่เพราะว่าเป็นการยกตุ้มดินสูงนะครับ ตุ้มทุเรียนนะครับนี่ครับยังเป็นหลังเต่าอยู่ ผมก็หว่านนะครับ รอบต่อไปก็คือปล่อยให้ทุเรียนเขากิ่งยาวออกมาก่อนนะครับก็จะหว่านนะครับหว่านบางๆเหมือนกันนะครับหว่านรอบๆเนี่ยรอบๆโคกเขาเนี่ยนะครับ ที่ปลายทรงพุ่มนี่ครับ ก็ไม่ได้ทำบ่อยนะครับนานๆ จะเติมครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ส่วนหญ้าก็ค่อยๆถอนออกไปนะครับพวกเป็นหญ้าแห้วหมูหญ้าอะไรเนี่ยครับ ค่อยๆโยกนะครับถอนออก ให้มันเป็นลักษณะนี้ผมจะทำลักษณะนี้ ก็คือเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักนะครับ ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยตกหนักเลยนะครับที่สวนเนี่ย แรงเลยนะครับน้ำเนี่ยล้น <laughs> ผมออกมาเมื่อคืนออกมาดูหลังฝนตกนะครับตกนานอยู่นะครับ ก็ไม่ได้รดน้ำไปหลายวันนะครับลักษณะนี้ วันนี้ก็จะมีแสงแดดนะครับแสงแดดออกมาเนี่ยดีมากนะครับทุเรียนชอบเลยนะครับแบบนี้เนี่ย ดูโคนต้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ย อวบนะครับอวบโตขึ้นเยอะนะครับนี่นะครับ ก็เป็นทุเรียนที่มีปัญหาเกี่ยวกับใบนะครับ เกี่ยวกับแมลงกินใบนะครับเพื่อนๆตอนซื้อต้นพันธุ์มาก็ไม่สวยนะครับ ต้นพันธุ์ราคา150 บาทเล็กๆนะครับขนาดครึ่งลำต้นนะครับเนี่ย ประมาณ70 เซน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ140เซนได้นะครับตอนนี้เขาโตแล้วนะครับ เกี่ยวกับการรักษามานะครับ รอบก่อนก็ใบก็เพิ่งออกนะครับที่ผมเติมวัตถุอินทรีย์ให้เนี่ยยอดนะครับยอดก็กำลังออกนะครับ วันนี้ก็ออกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ แทงยอดยาวเลยนะครับ <laughs> เต็มเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นทุเรียนออกแนวอินทรีย์นะครับมันจะเป็นใบประมาณนี้นะครับอินทรีย์ 90% นะครับเพื่อนๆที่ทำเนี่ยนะครับ วันนี้ก็มาติดตามดูกันนะครับหลังจากเติมวัตถุอินทรีย์ให้ ก็เห็นว่านะครับผมเห็นว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบรากนะครับทุเรียนต้นนี้ผมก็เลยเลี้ยงมานะครับมันมีปัญหาแค่ เป็นแมลงเจาะใบพวกแมงจีนูนพวกแมลงต่างๆนะครับที่ไม่ใช่เพลี้ยนะครับต้นนี้เพลี้ยไม่ลงนะครับเป็นแมลงเจาะใบเนี่ยผมก็เลยว่า มันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ก็ต้องเลี้ยงนะครับ ทุเรียนเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องรากเลยนะครับถ้ายอดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็เพียงแต่ว่า ถ้านะครับ ก็ถ้าเป็นเพลี้ยลงนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเพลี้ยลงเนี่ยมันจะเป็นยอดประมาณนี้นะครับ อันนี้ยอดปกตินะครับเนี่ยยอดเล็กๆเนี่ยผมเทียบตัวอย่างให้ดูเนี่ย ยอดตัวนี้เป็นยอดปกติ แต่ถ้าเป็นยอดที่เพลี้ยลงเนี่ยมันจะเป็นป้อมๆนะครับเป็นป้อมๆเป็นสั้นๆกุดๆนะครับ ตัวนั้นคือพวกเพลี้ยไฟหรือลายแดงมันเข้าดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ใบมันจะไม่ออกนะครับ มันจะออกยากนะครับมันออกยากมากก็คือ มันจะเสียเลยนะครับเพื่อนๆมันก็คือรอยอดใหม่รอยอดใหม่ใบใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น ยอดออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะนี่ พ่นสารป้องกันแมลงให้เลยนะครับถ้ามันเป็นตุ่มที่เลยตัวนี้ออกมานะครับประมาณนี้ครับเลยเนี่ยเลยนี้นิดหน่อยเนี่ยนะครับ พ่นเลยนะครับจะเป็นอินทรีย์เคมีหรือพวกสารชีวพันธุ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับพ่นป้องกัน ก็คือเอาให้อยู่นะครับเอายอดแรกให้อยู่นะครับถ้ายอดแรกออกมาใบแรกออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ถึงมันจะมีใบที่มันโดนดูดกินน้ำเลี้ยงบ้างนะครับดูดกินน้ำเลี้ยงเนี่ยบ้างนะครับมันก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ายอดมันออกมาได้นะครับ การสังเกตนะครับผมจะสังเกตแบบนี้นะครับ เป็นแค่แมลงกัดใบรากเดินดีเนี่ยผมก็เลี้ยงเลยนะครับ ก็คือ อายุนานแล้วนะครับเพื่อนๆ น่าจะ15 เดือนนะครับเพื่อนๆเนี่ย15 เดือนนะครับ เห็นว่าไม่มีปัญหาก็เลี้ยงมาตอนนี้พุ่งนะครับวันนี้ก็มาติดตามดูกันนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับการเติม วัตถุอินทรีย์ให้แล้วนะครับวัตถุอินทรีย์เนี่ยบริเวณโคกเขาเนี่ยนะครับ วันนี้ก็มาติดตามดูกันติดตามดูผลงานนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ สแลนนะครับ วันนี้จะนำออกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เมื่อช่วง กุมภามีนาเมษาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันร้อนนะครับ ผมก็เลยบังให้ แล้วก็เป็นทุเรียนที่กำลังฟื้นตัวอยู่นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนผมก็จะถอดออกให้บางทีมันมีลมมีฝนมาเนี่ยมันอาจจะล้มมาใส่ทุเรียนได้ ตอนนี้ก็เขาก็พึ่งตัวเองได้แล้วครับแดดก็ไม่แรงนะครับช่วงนี้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ